ไปทางขวาอย่างกระทันหันและเร่งความเร็วขึ้น ข้าพเจ้ามองเห็นกองทหารขนาดใหญ่ตีวงโค้งไปรอบๆและก่อนที่ศัตรูจะทันตั้งตัว และหันตัวไปรับกองทหารหมู่ใหญ่ จู่โจมเข้าฟาดฟันพวกเขา จนเกือบถึงกลางความยาวของกองทหารของเขา ด้วยเสียงที่ดังสนั่นเหมือนกับเสียงน้ำแข็งขนาดใหญ่ แตกออกเป็นเสียงๆ หน่วยทหารรูปลิ่มขนาดใหญ่ทะลวงเข้าไปกลางกองทหารของเรา และขณะที่มัน ทะลวงผ่านไปกองทหาร ที่จัดขบวนเป็นรูปลิ่ม ก็มีทหารม้าหลายร้อยคนของข้าศึก กระเด็นไปทั้งสองข้างของลิ่ม